ครับผม
อ่ะบางสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องแฟนมวยทุกๆท่านครับผม แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่า happy อีกหนึ่งวัน
ครับผม
ก็วันนี้นี่ให้เครดิตคู่ชกด้วยหลังเกมเมื่อกี้
ใช่ครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้เขาต้องให้เครดิตมากๆครับ คู่ต่อสู้เขามาสู้แบบได้ดีครับเอ่อทั้งเก่งแล้วก็อาวุธแบบจัดจ้านมากครับเอ่อมวยที่เอ่อได้ออกมาสนุกกันนี่ก็เป็นให้เกียรติต้องเราต้องให้แบบให้เครดิตคู่ต่อสู้ครับเขาเก่งจริง ๆ ครับ
อืมอืม
ยกแรกสไตล์เดิมเลยบางสันโดนขาแกว่ง
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้นี่บอกว่ามันมีเจ็บๆนิดหน่อย
อ่า ใช่ครับมันมันก็รู้รู้สึกเจ็บจี๊ดๆครับแต่ว่าเราก็ ทนได้ครับผม
สองไฟต์ติดโบนัสแตกรอบที่แล้วนี่ถือว่าเป็นก้อนพิเศษเลย
ครับ ใช่ครับผม
วันนั้นฉลองวันเกิดด้วย
ครับผมโอ้เอ่อก็ดีใจมากครับที่ได้โบนัสแบบสองก้อนเอ่อสองครั้งติดครับ ก็ต้องขอบคุณเอ่อบอสชาตรีติดยอดธงแล้วก็ทีมงานเอ่อวันเอ่อวันลุมพินีทุก ๆ คนครับ ที่แบบเปิดโอกาสให้ผมได้กลับมาเอ่อชกเอ่อเวทีแบบระดับโลก แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายผมเอ่อพลตำรวจเอกอัศวินฝันเมืองลูกพี่สอสมหมายแล้วก็ลูกพี่สุนทรอู่ทอง แล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องเอ่อครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ครอบครัวลูกเมียก็เอ่อ FC แล้วก็แฟนมวยทุกคนที่ตามมาเชียร์และให้กำลังใจผมในครั้งนี้ผมก็แบบทำสำเร็จแล้วครับ
อืม
ไฟต์แรกกับไฟต์นี้เนี่ย ไฟต์ไหนเจ็บตัวกันในการชก
อืม
ONE
ผมว่าเอ่อได้ได้กันครับไฟต์นี้ก็ถือว่าเหนื่อยครับต้องยอมรับว่าเหนื่อยแล้วก็เจ็บอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ก็โอ้โหโดนไปเนี่ยปูดหลายแห่งเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผมทั้งหูทั้งเนี่ยปวดครับผมพอคู่ต่อสู้เขามาดีมากครับ
อ๋อ แล้วครับ
ครับผม
นี่เขาอาวุธเขาหลากหลายเหมือนกันนะ
ใช่ครับอาวุธก็หลากหลายก็แบบ
หนักใจไหมยกหนึ่งยกสองอะไรอ่ะ
เอ่อยกหนึ่งนี่ผมหนักใจมากครับ เพราะว่าเอ่อโดนเยอะเหมือนกันครับคู่ต่อสู้ก็แบบมาแบบใส่แบบอาวุธแบบไม่ยั้งเลยครับ
อืม แล้วยกสองอ่ะเอาว่าเราทีละยก
ยกสองนี่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มกลับแบบกลับมาได้แล้วครับเพราะว่าใช่เริ่มปรับตัวเริ่มแบบแบบเอ่อเริ่มทำได้เตะขาแล้ว
ปรับตัว เออ
อืม
คู่ต่อสู้เขาก็แบบมีอาการครับผม
ครับ
ครับครับ
ยกสามประสบการณ์เราดีกว่าเยอะเลย
ใช่ครับผม
ต่อยบางต่อยเหมือนไฟต์ก่อนเลย
ครับ
ยกสามพยายามเข้าจับเข่าและตีได้ด้วย
ครับผมก็ต้องแบบมาคำเอ่อเราจับเราจับตีแล้วตีได้กรรมการก็ปล่อยให้ตีครับ
ไม่ ครับผม
ก็ถ้าเราแบบไม่ตีกรรมการก็แยกก็อันนี้ผมก็เข้าใจกับกติกาครับ แต่ว่าผมจับแล้วผมก็ตีไปเรื่อยๆครับผม
อืม อืม ก็ถือว่าวันนี้นี่ประสบการณ์บนสังเวียนก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
อืม อนาคตบางสำหรับวันลุมพินีนี่ได้ต่อยอีกแน่นอนแหละ
ครับผม
มองถึงวันแชมเปี้ยนชิพบ้างไหม
ก็อ่าในใจผมก็เอ่อมองจุดจุดนั้นครับ ONE Championship ใหญ่ครับผม
ครับ
ก็เอ่อถ้าสำหรับผมก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ แล้วแต่ลูกพี่สอสมหมาย แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ว่าจะเปิดโอกาสแบบเอ่อให้ผมได้ไปอยู่จุดนั้นไหมแต่ว่าเอ่อ เอ่อลูกพี่สอสมัยแกบอกผมว่าแกสนับสนุนเต็มที่ครับ
อืมพูดอะไรถึงคุณจาตรีหน่อย ตอนนี้นี่อยู่ในใจคุณจาตรีอีกหนึ่งคนแล้วนะเรื่องโบนัสนี่ต้องบอกว่าสำหรับบางสันเนี่ย
ครับ
ให้กันง่ายๆเลยตอนนี้นี่เพราะว่ามันจริง
ครับ ครับ ผมก็ต้องเอ่อขอบคุณเอ่อบอสชาตรีสิทธิยอดธงมากๆครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมมาชกในรายการวันลุมพินี แล้วก็รายการใหญ่ระดับโลกในครั้งนี้ ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบเอ่อดดีใจมากครับต้องบอกขอบขอบคุณเอ่อคุณชาตรีมากๆครับผมที่เปิดเปิดโอกาสให้แบบเอ่อเอ่อแบบผมได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ แล้วก็เอ่อมอบโบนัสให้ผมครั้งที่เป็นครั้งที่สองแล้ว เงินเหล่านี้มันก็มันแบบดีแล้วก็สำคัญกับผมมาก เพราะว่าผมต้องแบบให้แบบพ่อแม่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครอบครัวของผมครับ ผมจะเอาเงินแบบเอ่อก้อนเนี้ยเอ่อส่งแบบให้ลูกแบบเรียนสูงๆได้มีแบบงานการดีๆทำก็อยากให้ลูกแบบมีอนาคตที่ดีครับ
ๆอืมสุดท้ายฝากแฟนคลับทั่วประเทศเลยครับบาง
ครับผมสวัสดีครับผมเสกสรรอฝันเมืองก็ขอบคุณพี่น้องแฟนหมัดมวยทุก ๆ ท่าน ขอบคุณ FC ทุกๆคน ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยชาวไทยแล้วก็พี่น้องแฟนมวยแบบทั่วโลกครับผมที่แบบส่งกำลังใจเชียร์ผม แล้วก็วันนี้ผมก็แบบทำสำเร็จแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับผม
บางก็ได้